วันนี้ร่วมงาน Central International
ครับผมก็ International Watch Fair ครั้งนี้นะครับผมมาในฐานะกับแบรนด์ Hamilton นะครับผมเรียกว่าเปิดตัว Hamilton Khaki Power Reserve ตัวนี้ผมใส่อยู่ครับผม
มีความพิเศษยังไงคะนาฬิกา
ก็ line up นี้ของ Hamilton นะครับคือมันคือ Field Watch Field Watch คือนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกวัน แล้วก็อ่านง่ายดูง่ายทนทานอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ปกติ movement ของ Hamilton ก็อยู่ที่ 80 ชั่วโมงอยู่แล้ว ครั้งนี้เขาเพิ่มตัว Power Reserve มาก็คือ ซูมเอานะครับ <laughs> ตัวเป็นตัวปัดเล็กๆข้างๆ ตัวเลข9ครับ ก็คือบอกว่ายังเหลือพลังงานอีกเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ดูง่ายขึ้นว่าเราต้องไขลานหรือยังอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็คือถูกใจปอร์เช่เลย
เป็นสาย everyday ถ้าเกิดแบบคนใส่ everyday ก็จะชอบใส่ Field Watch อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วความพิเศษอื่นๆในงาน
ก็เราจะมีทั้งหมดหลาย ๆ แบรนด์ข้างใน มันจะมีทั้งดิจิตอล มีทั้งอนาล็อก มีนาฬิการูปหลายรูปแบบทั้งไซส์อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครชอบแนวไหนก็ลองมาเดินดูกันได้ครับ ว่าจะถูกใจแนวไหนกันหรือเปล่าครับผม
ฝากหน่อยค่ะมีอยู่งานอยู่วันไหน
รอดูนะครับทุกคนในเพจในหลัก เราเสียงมันงุ้งยิบมาก <laughs> รู้นะครับ ก็มันจะมีติดตามได้นะครับผมเพจ IG Central อะไรอย่างนี้นะครับเขาจะเห็นทั้งคอนเทนต์ มีทั้งแบรนด์ มีรูปแบบมีอะไรบ้าง มีนาฬิกาออกกำลังกาย นาฬิกาอนาล็อก นาฬิกานู่นนี่นั่นเต็มหมดเลยครับ ก็ลองมาเดินดูครับผม Watch Watch ครับผม
พูดถึงผลงานบ้างช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ช่วงนี้ผมทำเบื้องหลังอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวจะมีปล่อยเร็วๆนี้ ของคนอื่นนะครับ ที่ผมไปร่วมงานด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานของตัวเองที่ทำเป็นเบื้องหลังอีกก็จะรอปล่อยอยู่เหมือนกันครับผมรอติดตามกันได้ครับ
แล้วผลงานเพลงล่ะ
ผลงานเพลงตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ พวก อัลบั้มตัวเองครับ เริ่มกลับมาทำแล้วครับ เริ่มกลับมาคลุก
อัลบั้ม ก็คือจะทำเป็นอัลบั้มเลยใช่ไหม
เป็นอัลบั้มเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ อ่ะเดี๋ยวใกล้ปลายปีแล้วก็จะเริ่มมีงาน festival ต่างๆจะได้เห็นกันบนเวที
ครับ
รัวๆไหมคะปีนี้
ผมหวังว่าถ้าเกิดผมทำเพลงแล้วผมจะสามารถ spoil บนเวที ปลายปีได้นะครับ แต่ว่า ต้องซุ่มทำให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดครับผม เพราะว่าแอบอยากทำแอบอยากโชว์ แล้วก็ ไม่อยากให้ทุกคนรอนานอะไรอย่างนี้ครับ
แอบเห็นมาเหมือนมีแฟนๆเขาไปถามพี่ต่อว่านายไปนาย reunion ได้ไหมแล้วเขาให้มาถามคนอื่นๆ
อ๋อเหรอครับผม
แล้วเราว่าไง
ได้สิครับ ได้สิรีเวนได้สิครับ
อิมแพกนะแฟนๆเขาบอกอิมแพกนะ
ได้เลยต้องรอโอกาสดีๆด้วยต้องรอครับต้องรอจังหวะโอกาส เพราะว่า ในวันแต่ละคนก็ใช่ว่าคิวจะง่ายๆกันนะครับผมพี่ต่อเองนี้ผมว่าคิว ยิ่งกว่าทองคำอะครับ <laughs>
ยากถ้าความเห็นเราใครคิวยากสุด
ผมว่ามันไม่มีใครยากกว่าใครแค่จังหวะ ชีวิตแล้วก็จังหวะงานแต่ละคน จังหวะหาล็อตมันยากกว่า เพราะว่า ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องการซ้อมอีก มันต้องมีการซ้อมได้ทำเพลงอะไรอย่างนี้อีกครับผม
ตามนี้ ถ้างั้นให้ฝาก
ครับ
ฝากแฟนๆรอติดตามมีอะไรที่รอติดตาม
ได้ครับผม ได้ครับก็ปอร์เช่ศิวกรนะครับสำหรับใครที่มาดูสัมภาษณ์นี้ครั้งแรกนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่นะครับไว้รีบ ผมปล่อยแล้วก็จะมากลับมาสัมภาษณ์ใหม่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวไว้ครั้งหน้ามาขายของเต็มที่ได้เกิดปล่อยแล้วนะครับ
โอเค มีแต่อันที่บอกไม่ได้นะตอนเนี้ย
ใช่บางทีมันแบบของคนอื่นเงี้ยเราพูดไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้
ขออินเสิร์ต
ได้ครับ